คนต่างจังหวัดเนี่ยเวลาเข้าถ้ำอ่ะ อย่าไปขโมยของในถ้ำอย่าให้มีเลือดของเราหยด ในถ้ำหรือโคนหินหรือว่าขวดหิน
คุณเทคโนบอกทำไมมีเสียงเด็กเสียงแมวครับเขาเลี้ยงแมวครับผม
เมียว
ก็ ถ้ำเนี่ย บางที่ แต่ผมคิดว่าทุกที่นะ มีวิญญาณ สิงสถิตอยู่ ผมเคยไปเที่ยวถ้ำจอมพลถ้ำจอมพล จังหวัดราชบุรี
เฮ้ยปีเตอร์ผมถามเลยได้ว่าในถ้ำเนี่ยส่วนมากจะมีงูอยู่คืองูอะไรงูเหลือม งูหลามหรืองูเห่าหรืองูจงอางหรืออยู่ทุกสี่งูเลยในถ้ำส่วนมากจะมีงูอะไรอยู่
ไม่รู้ ผมไม่ใช่งู
อืม นู่นมาอีกแล้วคำว่าข้างล่างบอกทำไมมีเสียงเด็ก
ขออภัย มันจะมีทางลงของถ้ำจอมพล ต้องก้มหัวต้องหลบ วัดเริ่มถามหา
เข้าถ้ำเนี่ยผมคิดจินตนาการไม่เหมือนมนุษย์นะคนอื่นเขาบอกว่าจะเจอพญานาคหรือเปล่าเจองูไหมงูมีอยู่แล้วเจอผีผมคิดอย่างเดียวคิดอย่างเดียวเมื่อเข้าถ้ำอ่ะคิดอย่างเดียวนะ มันจะถล่มบ่
ก็ถ้ำที่ผมไปเที่ยวอ่ะ
โอ้
พยายามระวังนะ หัวยังไปชนก้อนหินป้าบดีนะหัวไม่แตกมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยผมระวังมากแล้วนะ บางครั้งรู้สึกว่ามันเหมือนมีอาถรรพ์เนี่ย
นี่ที่สุดี
ม เจ้ากรรมนายเวร หรือมีอะไรที่เขาอาจจะ ไม่ชอบ ก็เลยทำให้เกิดอันเป็นไปคือหัวชนก้อนหิน เข้าใจคำว่าระวังแล้วไหม ไม่น่าพลาด นะ ก็ยังไปชนเฉยเลย มือพยายามแบบจับอันนี้สูงแค่นี้โอเคจำได้แล้วก้มก้ม ป้าบ มัน
สายตาสั้นหรือเปล่าสั้นยาวหรือเปล่าสั้นยาวไม่เหมือนกันเนอะ
เข้าใจคำว่าเอามือวัดระยะแล้วไหมแล้วก็ก้มเยอะแล้วอ่ะ มันไม่น่าโดน พอหลังจากนั้นรู้เลยว่าไม่ได้แล้ว ต้องระวังให้มากกว่านี้แล้ว
พี่ โนบอกทำไมไม่เสียงเด็กกับป้ากัลยาแกกล
อากาศเริ่มเปลี่ยนผมเหมือนจะไม่สบายเดี๋ยว กินวิตามินเบสฟูแล้วรีบนอนพักดีกว่า นะครับ แต่เมื่อกี้คนเมื่อกี้นี้ก็ ไม่น่ามาแปลกๆเลยนะ
ไม่ต้องตื่น จะฟ้องให้ยิ่งใหญ่อยากให้แกพูดอีกสัก5 นาทีหรือ2 นาทีพี่เผื่อเราได้
ไม่ได้เดี๋ยวช่องผมยุ่ง เดี๋ยวจะวุ่นวายไปใหญ่แล้วผมบันทึกด้วยกันไอ้นี่ไว้ไง
อ่านมากกว่านี้หน่อย
ผมบันทึกไว้ เอาออกไปเลยจบ จริงไหมคุณกัลยา หลับไปแล้ว
หลับทั้งห้อง
อ่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นเพื่อน พรุ่งนี้ยังไงก็จะขึ้นมาสัก 5 ทุ่มเที่ยงคืน นะครับจะพยายามไม่มืดมากวันนี้ 02:20 กว่านาที ติดธุระผมหลับไปชั่วขณะก่อนที่จะขึ้นไลฟ์เพราะว่าเหนื่อยไปขนก้อนหินขนอะไรมานะครับผม เมื่อกี้แมวบอกว่า จะลงไลฟ์แล้ว ใช่ไหม
ไม่ แม่บอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องร้องให้ยิ่งใหญ่เลย
<laughs> เดี๋ยวค่อยมาฟังเรื่องผีกันใหม่นะผมลงไปในถ้ำผมก็เจอวิญญาณเจอผีเหมือนกันเห็นนะเห็น
ผมว่าผมโดนด่า ไม่พี่โชคเชื่อเมื่อกี้ผมคิดว่าเขาต้องด่าผมแน่เลยคือว่าผมไปล้อเลียนเขาหรือเปล่าก็กูล้อเลียนก็ชื่อมันขึ้นอย่างนี้ดีนะพี่โชคช่วยพูดว่าชื่อคุณเป็นอย่างนี้ แล้วผมขอบล็อก
ดีนะ ดีนะสมชาติพูดก่อนไงถ้าผมพูดก่อนผมก็จะโดนเป็นเป้าหมายใช่ไหม สมมุติเขาจะฟ้องผมก็รอดแล้วผมไม่ได้พูดคนแรก
ผมขอ แต่เขาก็ไม่กลับมาอีกออกพี่ไปบล็อกเขาทำไมวะ
บล็อกไปเลย
ไม่ให้โอกาส
ไม่เอาเพราะคนมีปัญหาเดี๋ยวต่อเอาเรื่อง
โอ้โหแล้วยังไม่หลับไม่นอนเริ่มมาตอนตี 3ตี 4มาเข้าห้องพวกเราจะเหลืออะไร
เขายิ่งเป็นอาชีพนั้นอยู่เดี๋ยวเขามีเวทมนต์คาถาปล่อยควายหนังควายเข้าท้องคุณสมชาตินะเดี๋ยวจะ
ดู
เจ็บปวดทรมาน
มันต้องเรียกชื่อฉันแบบนั้นด้วยเอา <laughs> เรียกกันคุณชื่อสับปะเหร่อ โอ้ยใครเครียดเลย
อ่ะวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองคุณกราบอาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อำนวยชัยทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับผมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา
เอ
พบเจอแต่สิ่งดีๆดีๆงามๆแล้วก็มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภนะครับ
้ย
รวยๆเฮงๆปังๆมีความสุขยิ่งๆขึ้นไป แล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยมาฟังเรื่องผีกันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติรับฟังแล้วก็ ขอให้ มีความสุขในการเข้ามาชมรายการ ผมอาจจะมีตลกสนุกบ้างแต่มิได้ล้อเลียนหรือ ลบหลู่ผีหรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ก็เป็นความบันเทิงไม่อยากให้ทุกคนเครียดหรือกลัวผีมากเกินไป เพราะว่าเวลาที่เจอผีจริงๆอ่ะ มันน่ากลัว มันหลอน
แต่บล็อกไปหนึ่งคนด้วยเมื่อกี้
นะครับผม แล้วก็ มันสยองขวัญ
ไปออกเลยหนึ่งคนเมื่อกี้
นะครับโอเค
จะฟ้อง จะฟ้องจะฟ้องให้ยิ่งใหญ่เลยเมื่อกี้เขาจะฟ้องร้องให้ยิ่งใหญ่
เดี๋ยว ต้มมาม่าแซ่บๆกินข่าไล่หวัดก่อน โอเค
ไอ้กินมาม่าแซ่บๆอร่อยได้แต่จะไปขากถุยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอ้โหหมดอารมณ์แดกเลยเมื่อกี้จริงๆโคตรหมดอารมณ์เลยจริงๆดูแบบ
<laughs> เขาจะทำ
ผมลวก ผมลวกเส้นเสร็จแล้วผม
แล้วก็ พุ่งระยะ5 เมตร6 เมตรโดนด้วยบางครั้ง แต่ถ้าวิ่งเร็วจะรอดเด็กๆเล่นกันแล้วเขารำคาญไอ้โป่งคนนี้
ไม่ใช่โสระยาไม่ใช่โสระยานั่นน่ะนั่นไม่ใช่โสระยานะโสโครกเลยนั่นน่ะคนนั้น
<laughs>
โอ้โห
เราชีวิตในวัยเด็กที่เล่นอยู่ในซอยตันเพื่อนฝูงเจียวจ้าวแบบสนุกสนานโวยวายสนุกวิ่ง เสียงลั่นซอยอากงอาม่าบ้านหนึ่งเขารำคาญเขาแก่มากแล้ว อายุ80กว่าหรือ80 70กว่า80เขาใช้วิธีลงโทษเด็กๆด้วยการไอ้กงเนี่ย บ้วนน้ำลายพุ่งระยะยาวให้โดนตัวเด็ก ซึ่งผมเคยโดน แล้วผมก็หันไปแล้วนะเฮ้ยอะไรวะมาจากไหนวะจนกระทั่งผมใช้วิธีแบบนักวิ่งโอลิมปิกอะวิ่งไปแล้วผมหันมองไปด้วย ผมแอบดูก็มี แอบ นะ สวัสดีครับผมคุณหลิน น้ำมูกผมไหลและอากาศเปลี่ยน เดี๋ยวต้องกินยาแก้อากาศ
โชคเรียก ชื่อเขาดีๆนะเดี๋ยวจะขึ้นมาอีกจะฟ้องร้อง
คุณหลินจ้านใช่ไหมครับผม ไทยสารคดีเหรอครับ อรุณสวัสดิ์ครับเคยเจอผีไหมครับอ่ะอีกคนหนึ่งเชิญขึ้นมา
สารคามคนจะโดนฟ้องร้อง
หลินอะไรนะเคยเจอผีไหม หลินจ้าน
จ้า เดี๋ยวไปฟ้องร้อง
ขึ้นมาคุยได้นะครับ ไม่สะดวก พิมพ์บอกหน่อยเคยเจอผีไหมครับ
ไม่สะดวกค่ะเข้าห้องผิดค่ะขอโทษด้วยนะคะผู้จัด
<laughs>
พอดีผ่านมาค่ะ
เจอคน
ไม่คิดว่าจะลง
<laughs>
คน
อ่ะ bye bye นะครับผม See you tomorrow นอนหลับฝันดีผีรอบเตียงครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ดูที่อะไรนะ คนล่า